ฮัลโหลพวกแก คิดว่า Facebook เนี่ยสำคัญกับชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหนจ๊ะ ต้องบอกเลยว่าบางคนอาจจะบอกว่า Facebook เนี่ยเฮ้ยมันไม่สำคัญหรอกเพราะว่าเรามี Line เนี่ยไว้แบบส่งสติกเกอร์วันจันทร์อังคารอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ใช้ Facebook เท่าไหร่ แต่แกเชื่อไหมว่า Facebook เนี่ยหรือว่า Messenger Instagram หรือ WhatsApp เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนศูนย์กลางของโลกทั้งใบเว้ย Facebook ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยก็ว่าได้นะครับว่าจะเป็นการแบบอัปโหลดรูปภาพ ส่งงานติดต่ออาจารย์หรือว่าแอบคุยกับคนที่เราแอบชอบอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่ดีมาก คือถ้าวันหนึ่งมันล่มไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่แบบอ้าว my god ทำไมโลกมันมืดมิดอย่างงี้ แต่บางคนก็มีแผนสำรองแหละเพราะว่าอาจจะแบบแอบไปคุยกันในไลน์ต่อได้ไม่สำคัญอะไรมาก แต่บางคนไงเพิ่งจะเริ่มคุยอ่ะไม่มีไลน์อย่างเงี้ยแล้ว Facebook ดันมันล่มอย่างเงี้ยโอ้พระเจ้าทำยังไงได้บ้างวะเนี่ยเอาจริงๆนะเรื่องของการล่มของ Facebook เนี่ยมันเคยล่มมาแบบเป็นทวีปเป็นโซนอย่างเงี้ยแต่ว่าล่าสุดจ้าล่มแบบทั้งโลกเลยทีเดียว เชื่อแหละว่าหลายคนนั่งโทษเน็ตโอ๊ยเน็ตไม่ดีเน็ตบ้าไอ้เต้าบ้าแน่นอนแหละว่าถ้าเน็ตพูดได้เน็ตเป็นคนจะตอบกลับว่าอย่าเพิ่งมาด่าฉันแกไปดูเว็บแกก่อนว่ามันเป็นที่เว็บหรือเป็นที่ฉันกันแน่ ส่วนเรื่องราวจะมีอะไรบ้างฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปเจอเรื่องราวเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นจากผู้ชายคนหนึ่งครับเขามีชื่อว่านายมาร์คซัคเคอร์เบิร์กซึ่งหลายคนก็ไปโมไปชื่อเขาใหม่เป็นมาร์คซักเกอร์เบิร์กอะไรไปเรื่อยนะครับเขาชื่อว่ามาร์คซัคเคอร์เบิร์กพี่มาร์คของเรานะครับย้อนกลับไปในวันที่ 28 ตุลาคมปีคริสต์ศักราช 2003 เนี่ยเขาได้เริ่มเขียนเว็บไซต์เว็บหนึ่งเว็บนั้นมันมีชื่อว่า facemash มันก็เป็นเว็บไซต์ที่แบบอารมณ์แบบสร้างขึ้นมาเพื่อเก็บภาพนั้นภาพนี้อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีการนำภาพของบุคคลหรือว่านักศึกษาในมหาลัยครับเอามา match กันว่าใครดีกว่ากันในการโหวตอะไรอย่างเงี้ยไอโหวตภาพร้อนแรงนี่ก็ว่าแบบโอ้ปังแล้วนะ แต่ที่ปังกว่าภาพเหล่านี้ก็คือพี่มาร์คฮะไปแฮ็กมาจากเว็บของมหาวิทยาลัย ซึ่งเชื่อไหมครับว่าการสร้างเว็บ facemash ขึ้นมาเนี่ย 1 วันให้มีคนเข้าเยี่ยมชมมากถึง 450 คน และมีการดูรูปภาพครับมากถึง 22,000 ครั้งใน 4 ชั่วโมงแรก ต้องบอกเลยนะครับว่าเว็บดังกล่าวเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าขาขึ้นมากๆ เว็บกำลังโด่งดังมีแต่คนรู้จัก แต่ทว่าข่าวดังกล่าวครับกลับไปเข้าหูของคณะบริหารมหาวิทยาลัยที่ตัวเองอยู่นั่นแหละ สุดท้ายครับพี่มาของเราเนี่ยถูกกล่าวโทษว่าทำผิดต่อระบบรักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัย และเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์รวมทั้งละเมิดความเป็นส่วนตัว เพราะไปแฮกรูปจากมหาลัยมาไง คือเรื่องราวมันใหญ่มากจนถึงขั้นแบบจะโดนไล่ออกจากมหาวิทยาลัยฮะ ปรากฏว่าเหมือนจะรอดมั้ง เพราะว่าในรายวิชาประวัติศาสตร์ คือพี่มาร์คก็ต้องไปสอบกับเพื่อน แล้วการจะสอบวิชานี้เนี่ยมันต้องมีรูปภาพเกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์ไงเพื่อศึกษาเรื่องราวความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าถ้าจะไปนั่งเปิดหนังสืออ่ะมันก็คงเสียเวลาไง พี่มาร์คและเพื่อนๆก็เลยทำการรวบรวมข้อมูล แล้วก็มีการอัปโหลดรูปภาพเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ขึ้นไปในเว็บไซต์ของตัวเอง นอกจากจะสามารถอัพรูปภาพขึ้นไปได้แล้วเนี่ยยังสามารถที่จะแบบคอมเมนต์ข้อความหรือว่าแชร์ข้อความได้อีก คือเป็นอะไรที่ล้ำมากในสมัยนั้นนะ เวลาผ่านไปไม่นานครับในช่วงปีคริสต์ศักราช 2004 พี่มาร์คเนี่ยเริ่มเขียนโค้ดที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์เว็บใหม่ ซึ่งก็เอาความคิดเดิมเลยครับมาจากเว็บ facemash นั่นแหละ เอามาแบบประยุกต์เอามาทำให้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งเขาก็ตั้งเว็บใหม่ขึ้นมามีชื่อว่าเว็บ thefacebook.com ซึ่งตอนแรกเว็บไซต์ดังกล่าวนะครับต้องบอกเลยว่าจำกัดเฉพาะนักศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเท่านั้น เชื่อไหมครับว่าเพียงแค่ 1 เดือน ประชากรครึ่งหนึ่งของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยนะครับได้ทำการสมัครใช้บัญชีของ The Facebook ของพี่มาร์คเนี่ยไปมากถึง 50% ของประชากรทั้งหมดในมหาวิทยาลัย และในช่วงนั้นเองนะครับพี่มาร์คก็เริ่มมีทีมงานเข้ามาประมาณ 3-4 คนในการจัดการ manage กับเว็บไซต์ดังกล่าว หรือว่าเว็บไซต์ thefacebook.com แบ่งเลยใครประชาสัมพันธ์ใครเรื่องธุรกิจใครกราฟิกใครโปรแกรมเมอร์คือแบ่งกันเป็นชัดเจนเลยด้วยความปังอะเนาะตอนแรกครับมันอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮอกวอตส์อย่างเดียวตอนหลังครับมันมีการขยายสาขาขยายความไกลออกไปเรื่อยๆจนไปเข้าสู่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดมหาวิทยาลัยเยลและก็ล้ำลึกไปมากถึงมหาวิทยาลัยบอสตันมหาวิทยาลัยนิวยอร์กจากตอนแรกแค่ในอเมริกาตอนหลังก็ขยับเข้าไปเรื่อยๆในประเทศแคนาดาฮะและในปี 2004 นั่นเองครับความโชคดีในโชคดีก็มีอยู่ว่าพี่มาร์คของเราครับได้มีโอกาสไปพบเจอกับผู้ชายคนหนึ่งมีชื่อว่าชอนพาร์เคอร์ชอนพาร์เคอร์เนี่ยก็เป็นเหมือนกับคนใหญ่คนโตคนมีชื่อเสียงที่เกี่ยวข้องกับวงการธุรกิจที่ชอนนะครับได้ทำการแนะนำให้พี่มาร์คเนี่ยก้าวมาเป็นประธานบริษัทเป็นของตัวเองและในปีเดียวกันในเดือนมิถุนายน Facebook ครับได้ทำการย้ายถิ่นฐานไปตั้งที่พาโลอัลโตรัฐแคลิฟอร์เนียย้ายไม่พอนะจ๊ะโชคดีมากเพราะว่าได้รับเงินส่งเสริมหรือว่าเงินในการพัฒนาเว็บไซต์ของตัวเองเนี่ยประมาณ 200,000 ดอลลาร์สหรัฐซึ่งคนที่บริจาคให้ก็จะเป็นใครได้นอกจากคุณปีเตอร์ทิลหรือว่าเจ้าของ PayPal ย้ายเสร็จปุ๊บได้เงินส่งเสริมปั๊บเปลี่ยนชื่อด้วยในการตัดคำว่า The ออกจากตอนแรกที่อ่านว่า thefacebook.com ก็กลายเป็น facebook.com ในปี 2005 ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังจากที่เขาเปิดให้บริการในปี 2005 ได้แป๊บนึงเนี่ยเขาก็แบบเหมือนเปิดให้เฉพาะโรงเรียนแบบ high school ใช้เท่านั้น ต่อมาก็ขยายเครือข่ายโครงข่ายของตัวเองครับไปสู่บริษัท Apple และ Microsoft และก็ทำการเปิดแบบเป็นทางการให้พวกเราได้ใช้การเด็ดจริงๆก็คือวันที่ 26 กันยายน ปีค.ศ. 2006 แต่ว่ามีข้อจำกัดก็คือว่าต้องอายุมากกว่า 13 ปีขึ้นไปและต้องมีอีเมลที่เป็นของจริงเท่านั้น ต่อมาอีก 2 ปีครับในปี 2007 Microsoft เนี่ยได้ทำการซื้อหุ้นกับ Facebook ประมาณ 1.6% หรือจำนวนเงินนะครับก็ประมาณ 240 ล้านดอลลาร์สหรัฐมันจึงไม่แปลกในช่วงแรกๆจนถึงทุกวันนี้ว่าทำไมบางครั้งเราเห็นโฆษณาของ Microsoft ไปอยู่บน Facebook ได้ก็คือเขาถือหุ้นกันนั่นเองนะฮะซึ่งต่อมาอีก1ปีครับหรือว่าในปี 2008 ในช่วงเดือนตุลาคม Facebook ประกาศว่าตัวเองเนี่ยจะทำการย้ายสำนักงานใหญ่ไปตั้งที่ดับลินประเทศไอร์แลนด์ซึ่งเป็นสำนักงานที่ใหญ่ มากๆด้วย ใหญ่ไม่พอนะครับเรียกตัวเองว่าเป็นระดับนานาชาติเลยทีเดียวหรือว่า international ต้องบอกเลยนะครับว่าในช่วงแรกๆที่เปิดให้บริการเนี่ยโตไวก้าวกระโดดมาก เพราะว่าใหญ่ไม่ใหญ่ก็สามารถที่จะแบบตามติด Google กับ Amazon ได้เลย เรียกได้ว่า 1 ใน 5 ที่แบบเว็บไซต์โด่งดังอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าจะมีการเปิดให้บริการแบบ international เนี่ยแต่ว่าในตอนนั้นนะครับย้ำว่าตอนนั้นก็มีบางประเทศที่ยังทำการปิดไม่ให้ใช้งาน ซึ่งโดยหลักแล้วก็จะมีประเทศจีน ประเทศเวียดนาม อิหร่าน ประเทศอุซเบกิสถาน ประเทศปากีสถาน ประเทศซีเรีย ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา ประเทศพม่า ประเทศบรูไน แล้วก็ประเทศบังกลาเทศ ซึ่งก็ไม่รู้กันว่าตอนนี้ประเทศลาวเนี่ยยังสามารถใช้บริการ Facebook ได้อยู่หรือไม่ หรือว่าถ้าจะใช้เนี่ยต้องแบบผ่านแบบ VPN ไหม อันนี้คือหมอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เท่าที่เห็นมาก็เห็นมีคนลาวหลายคนก็เล่น Facebook ได้ตามปกติ ก็ไม่เห็นเขาต้องมุดอะไรมายังไงนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงเอาเป็นว่าถ้าคนลาวดูคลิปนี้อยู่ช่วยบอกทีนะครับว่าตอนนี้ประเทศลาวอ่ะต้องใช้ VPN ในการแปลงมาเล่น Facebook ไหมหรือว่าไม่ต้องใช้ คือต้องบอกว่าจากเรื่องราววันนี้อะฮะ จากเรื่องพี่มาร์กเองเนี่ย เราก็สามารถได้เรียนรู้ต่างๆ จากเขามาพอสมควรนะ อย่างเช่นแบบว่าเขาสร้างบางอย่างขึ้นมา แต่ว่ามีบางคนไม่ชอบอาจจะแบบสั่งให้เขาปิดมั่งนู่นนี่นั่น แต่ว่าด้วยความที่เขาชอบไงเขาก็เลยแบบเอาความชอบนี่แหละมาตั้งไว้ตรงหน้า แล้วก็พยายามใช้ความสามารถใช้ความพยายามในการพัฒนามันให้มันดีขึ้นกว่าเดิม จนเขามีทุกวันนี้ได้อะฮะ ฉะนั้นพวกเราเองก็เหมือนกันนะครับหากว่าเราชอบบางสิ่งบางอย่าง แต่คนอื่นไม่ชอบเนี่ยเราก็อาจจะบอกได้ว่า เราอาจจะเอาความชอบไปตั้งไว้ตรงหน้า แล้วก็พยายามหาวิธีทำการพัฒนามันขึ้นมาให้ได้ เพื่อให้มันครับได้รับการต่อยอดแล้วก็ความสำเร็จก็จะโผล่ขึ้นมาในอีกไม่ช้าอย่างแน่นอน แต่ต้องทำใจนะครับว่าบางสิ่งบางอย่างแม้ว่ามันจะไม่สำเร็จวันนี้ อาจจะต้องแบบมีหกล้มบ้างอะไรบ้างแต่ก็ต้องพยายามตะเกียกตะกายเอาให้ได้นะฮะคือต้องบอกเลยว่าจริงอยู่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราชอบและคนอื่นไม่ชอบ มันไม่ได้แปลว่าคนทั้งโลกจะไม่ชอบไปด้วยจริงไหมฉะนั้นหว่าจะมองว่าถึงแม้ว่าจะมีบางคนที่ไม่ชอบ แต่ก็ต้องมองว่าต้องมีคนที่ชอบเหมือนเราอีกมากมายครับฉะนั้นอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งท้อแท้พยายามตะเกียกตะกายเข้าไว้ แล้วมองว่าสักวันหนึ่งจะมีคนที่ชอบเหมือนเราเข้ามาเจอเราอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าคลิปวันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นแนวทางหรือว่าแนวไลฟ์ของเรานะครับ ใครไป way ไหนก็กลับมา way นี้ก่อนก็ได้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ชอบมากๆฝากกด subscribe ให้กันด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย